บรรยากาศยามเย็น อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ขยับจากนี่มานี่ อันนี้2 อาทิตย์ละ อันนี้ก็เหมือนกัน ขยับจากตรงนี้มาตรงนี้ อันนี้ปลูกเมื่อกี้นี่เอง อันนี้ปลูกพร้อมกันกัน อันนี้ปลูกใหม่ บรรยากาศ ว่าไงคะ โอ้ เขาบอกว่าอยู่สวน น้องล่ะ เทีย เสียงใคร เสียงไอ้พอดเนี่ย เสียงจากทางนู้นได้มาถึงนี่เลย เทีย ยายอยู่นี่ บรรยากาศบ้านนอก มีเสียงนกด้วย โอ้ย สุดยอด ยิ่งกว่าความสุข เกิดจากที่นี่เนาะ ไปอยู่ที่อื่น ได้กลับมาอยู่บ้านคืนแล้ว ยิ่งกว่าสุดยอดเลย ต้นกระทุ่ม ปลูกไว้เนาะ <coughs> ขยันดูแลได้กินทุกอย่างเนาะ เราต้องขยันดูแลเขา นอนเกลียกกิ้งเลยดูดิ ตายแล้ว วันนี้นอนกับหมาเด้อลูก ยายไม่ให้นอนด้วย นอนกับหมา นั่น โอ้ย ตายแล้ว ไม่ให้นอนด้วยเด้อ วันนี้เด้อ นอนกับหมา วันนี้ให้นอนกับหมาเด้อ หมาก็เล่นด้วยอีกค่ะนี่ โอ้ย ตายแล้ว แน่ หุย ดูหมามาเต็มเลย ตายแล้ว เอาหมามาทำไม วันนี้เธอจะนอนไหน
นอนนี่
นอนนี่ ตรงนี้ใช่ไหม เธอนอนเล่น ตรงต้นก็นอนกับหมา แล้ว
ไม่
หมาวิ่งตามละ หมาวิ่งตามแล้ว อันนี้ต้นกระทุ่มเนาะ ก็อยาก ถ้าจริงตรงนี้มีอยู่เด้อ แต่พอดีเราทำสวนเนาะ มันก็จำเป็นต้องเอาออกเนาะ อากาศกำลังดี บ้านนอกเราเนาะ อยู่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ เดี๋ยวขอนั่งพักก่อน เหนื่อย ขอนั่งพักก่อน ไปปลูกต้นไม้ รดต้นไม้ฝั่งโน้น แล้วก็เดินมาฝั่งนี้มาปลูกต้นไม้ต่อ เมื่อเช้าก็ถากหญ้าสวนติดบ้านเนาะ เหนื่อยมากเลยวันนี้